เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
สิบสองนาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉัน ปรางคณิตบุญเผยจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่ หยุดเชื้อเพื่อชาติ
ศบคพบผู้ป่วยใหม่ แปด ราย และเสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งเป็นรายที่ หกสิบ ค่ะ ขณะจำนวนผู้ป่วยสะสม สามพันแปดร้อยสิบแปด ราย ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือศบคเปิดเผยตัวเลขประจำวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ว่าสถานการณ์ปัจจุบันประเทศไทยอยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ของโลก พบผู้ป่วยใหม่ แปด ราย รักษาหายกลับบ้านแล้ว สามพันหกร้อยสามสิบเก้า ราย ยืนยันผู้ป่วยสะสม สามพันแปดร้อยสิบแปด ราย รักษาอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราย และเสียชีวิตรวม หกสิบ รายค่ะ โดยผู้ป่วยรายใหม่เดินทางมาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ หนึ่ง ราย อินเดีย หนึ่ง ราย ซาอุดิอาระเบีย หนึ่ง ราย ยูเครน หนึ่ง ราย เนเธอร์แลนด์ หนึ่ง ราย เมียนมา สาม ราย ถูกส่งกลับไปรักษาที่เมียนมา และผู้ป่วยติดเชื้อยืนยันเสียชีวิตรายที่ หกสิบ ในประเทศไทย เป็นผู้ป่วยเพศชายไทยอายุ หกสิบหก ปีค่ะ เกษียณอายุราชการมีโรคประจำตัวคือเบาหวานประเภทสอง และความดันโลหิตสูง เดินทางมาจากสหราชอาณาจักรเสียชีวิตเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน หกสาม ค่ะ กลุ่มนักเรียนเลวแถลงการยันข้อเรียกร้องไม่ได้การดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรมเตรียมชุมนุมใหญ่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ ไปติดตามประเด็นนี้นะคะกับคุณพัชรินทร์รัตนชัยรายงานค่ะ
บรรยากาศที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยวันนี้กลุ่มเยาวชนที่เรียกตัวเองว่านักเรียนเลวนัดอ่านแถลงการสำคัญพร้อมด้วยแนวร่วมนักเรียนเลวกว่าสิบคนโดยนางสาวทยานีเป็นผู้อ่านแถลงการว่านักเรียนเลวและแนวร่วมองค์กรนักเรียนได้จัดชุมนุมและกิจกรรมเรียกร้องให้เกิดการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในโรงเรียนรวมไปถึงในระบบการศึกษาต่อกระทรวงศึกษาธิการมาอย่างต่อเนื่องแต่กระทรวงศึกษาธิการซึ่งนำโดยนายณัฐพลทีปสุวรรณไม่ได้สนใจที่จะแก้ปัญหาตามข้อเรียกร้องของนักเรียนขาดวุฒิภาวะและความเป็นผู้นำอ้างว่าการชุมนุมของนักเรียนมีผู้อยู่เบื้องหลังอีกทั้งยังเพิกเฉยให้นักเรียนเผชิญปัญหาต่อไปไม่สมควรที่จะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาอีกต่อไปจึงได้ยื่นหนังสือให้นายณัฐพลลาออกจากตำแหน่งแต่นายณัฐพลไม่ได้ดำเนินการใดๆหากการเรียกร้องกับกระทรวงศึกษาธิการเกี่ยวกับปัญหาที่อยู่ภายใต้ความรับผิดชอบของกระทรวงนั้นไม่ได้ทำให้ระบบการศึกษาพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นนักเรียนจึงยกระดับการเรียกร้องไปที่ต้นตอคือผู้ที่เลือกนายณัฐพลเข้ามาดำรงตำแหน่งคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ดังนั้นนักเรียนเลวและองค์กรนักเรียนแนวร่วมจึงประกาศชุมนุมใหญ่ของนักเรียนขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้เพื่อยกระดับการเรียกร้องให้เสียงของนักเรียนไปถึงผู้อยู่เบื้องหลังทุกคน พัชรินทร์รัตนชัยผู้สื่อข่าว INN รายงานจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยค่ะ
ด้านนายลบนภัสหวังไพศิษฐ์หรือน้องมินแกนนำกลุ่มนักเรียนเลวชี้แจงเพิ่มเติมหลังแถลงการว่าการชุมนุมใหญ่ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้จะมีการยกระดับข้อเรียกร้องเดิม สาม ข้อ หนึ่ง เงื่อนไขแต่จะยกระดับนักเรียนเลวเป็นประชาชนคนหนึ่งที่จะเปิดโอกาสให้ผู้ชุมนุมพูดเรื่องอะไรก็ได้ที่ไม่เกี่ยวกับการปฏิรูปการศึกษาซึ่งรวมถึงการปฏิรูปสถาบันด้วยค่ะโดยในเบื้องต้นยังไม่มีการตอบให้เป็นข้อเรียกร้องเดียวกันกับกลุ่มชุมนุมอื่นๆส่วนที่ยื่นไปก่อนหน้านี้แม้มีการรับข้อเรียกร้องไปแล้วแต่ไม่ดำเนินการให้เห็นเป็นรูปธรรมทั้งนี้กลุ่มนักเรียนเลวยังไม่มีใครถูกดำเนินคดีความหรืออาจจะมีในรายชื่อแต่ก็ไม่พบว่าผู้ชุมนุมในกลุ่มถูกหมายเรียกแต่ทราบว่านักเรียนที่ไปร่วมชุมนุมหรือแค่เข้าไปสังเกตการกับถูกดำเนินคดีให้รัฐบาลกลับไปทบทวนว่าทำไมไม่จับแกนนำตัวใหญ่ทำไมถึงไปจับแต่นักเรียนค่ะ ปิดท้ายกันที่อนุทินยืนยันนะคะไม่อนุญาตให้ผู้สมัครนายกอบจใช้โลโก้ภูมิใจไทยหาเสียงหวั่นเป็นการทำผิดกฎหมายค่ะ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยกล่าวถึงกฎระเบียบของกกตในการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ.ที่สามารถใช้โลโก้พรรคในการหาเสียงได้แต่สสและผู้ช่วยสสไม่สามารถช่วยหาเสียงได้ว่าไม่อนุญาตให้ใช้โลโก้พรรคภูมิใจไทยในการหาเสียงเลือกตั้งนายกอบจ.และสมาชิกสภาท้องถิ่นเนื่องจากกังวลกฎหมายเลือกตั้งท้องถิ่นมาตรา สามสิบสี่ ที่กำหนดห้ามข้าราชการเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐสสและสวไปช่วยหาเสียงแม้พรรคจะไม่ชอบแต่ก็ต้องยึดหลักของกฎหมายเนื่องจากกกต.ประกาศออกมาแล้วแต่มั่นใจว่าผู้สมัครท้องถิ่นแต่ละคนจะมีความสามารถจึงส่งไปได้เพียงแค่กำลังใจและเห็นว่าการให้ผู้สมัครลงในนามอิสระน่าจะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนมากกว่าเพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนได้ตัดสินใจเลือกโดยไม่ต้องอิงพรรคการเมืองอย่างไรก็ตามมีความเป็นไปได้ว่าจะมีการเสนอให้กกต.แก้ไขกฎหมายเพื่อให้พรรคการเมืองสามารถเข้ามาช่วยหาเสียงเลือกตั้งอบจ.แต่พรรคภูมิใจไทยไม่ได้กังวลเพราะผู้สมัครที่มีความสัมพันธ์อันดีกับพรรคจะมีความเข้มแข็งในตัวเองค่ะ จบการเสนอข่าว สิบสองนาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN